ขอเสียงให้กับไมกี้หน่อยค่ะ
Yeah. Lights is blinding, girls need blinders so they can step out of bounds quick the sidelines and climb where tragedy, sipping like gradually, gradually become worse. Don't fight the apple eve, caught up in the in crowd. Now you're in style, in and when it gets cold and bold, get your skin out. City of sin, it's a pity on the whim. Good girls going bad, the city's filled with them. Mommy took a bus trip, now she got a bus out. Everybody ride her just like a bus route. Hail Mary to the city, you're a virgin. If Jesus can't save you like stars when the church in. Came in for school, graduated to the highlight. Ball player, rap stars addicted to the limelight. MDMA got you feeling like a champion. The city never sleeps, better slip you an Ambien. Come on, put your hands up. Come on,
Now you're in New York.
Put 'em up, put 'em up.
Woo! Will make you brand new. Big lights will inspire you.
Come on.
Hear it for New York, New York, New York. One hand in the air for the big city. Street lights, big dreams, all looking pretty. No place in the world that can compare. Put your legs in the air, everybody say yeah, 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 yeah. New York, concrete jungle where is a man. There's nothing you can do. Now you're in New York. This street will make you feel brand new. Big lights will inspire you. Hear it for New York.
V5 นัตตี้ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับไมกี้ครับ
Thank you ขอบคุณครับ Thank you.
Thank you very much. ฟังคอมเมนต์นะคะ เชิญครูเป็ดครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะนัตตี้
สวัสดีค่ะ
เริ่มแรกที่นัตตี้ร้องอะค่ะ พอฮู้ขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยเจ๋ง เพราะว่ามันเร็วมากที่หนูฮู้ขึ้นมานะคะแล้วดนตรีมันแค่2-3 beat เท่านั้นเอง แต่พอฮู้ขึ้นมาเนี่ยมันควรจะมีมือขึ้นมา มันควรจะมีแบบอะไรที่ค่อยๆ raise your hands up ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ ตรงเนี้ยนัตตี้ไม่มีจนกระทั่งถึงกลางเพลงเลย ซึ่งนัตตี้ยืนอย่างเงี้ย นึกออกปะลูก มันน่าเสียดายสำหรับเพลงที่มันนิวยอร์กยิ่งใหญ่ลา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 ตรงเนี้ยลูก มันไม่มีพลังนะคะ แต่เสียงดีน้ำเนี่ยฟังตรงเนี้ยชัดเลยว่าเออร้องดี แล้วก็อารมณ์ดี แต่พอ movement มันไม่มีมันรู้สึกแบบมันอึดอัดนะลูก แล้วหนูแขนอย่างนี้ตลอดเลย แล้วพอถึงช่วงท่อนแรปนะลูก หนูทำอย่างนี้ไม่ได้ หนูก็ใช้ตัวอย่างนี้ก็ได้ลูก มันเป็นอะไรที่แบบเป็นตัวของหนูเอง หนูไม่จำเป็นต้องมาแบบว่า อย่างเงี้ยนึกออกปะลูก เพียงแต่ว่าให้มันเป็นตัวเองให้มากที่สุด ให้มันรู้สึกว่าสนุกกับเพลงให้มากที่สุด week นี้ เพลงเนี้ยนัตตี้ยังรู้สึกว่า movement มันยังไม่สนุกไปกับเพลงนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
พี่ไก่ครับ
สวัสดีครับนัตตี้ครับ เพลงนี้เป็นเพลงที่ยากมากนะครับเกินอายุนัตตี้ไปเยอะเลย แต่ว่าทำออกมาถือว่าใช้ได้นะพี่ว่าใช้ได้ โดยเฉพาะท่อน ที่เป็นตั้งแต่ฮุกแรกเป็นต้นไปเนี่ยทำได้ดีนะครับแต่พอหลังจากคือช่วงแรกๆเนี่ยเสียงจะอ่อนมากและไล่สเกลยังเพี้ยนอยู่เยอะนะครับยังมีจุดเพี้ยนอยู่เยอะเดียวเนื่องจากว่าเรายังไม่คล่องสเกลนะครับ แต่พอมาหลังช่วงที่ แรปเข้ามาแล้วเนี่ยเสียงจะสั่นมากใช้พลังค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังมีเรื่อง groove อีกสังเกตว่าเราเต้นไม่ค่อยตรงกับเขาด้วยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากก็ไปฝึกเยอะๆครับครับโชคดีครับ
คุณปังครับ
สวัสดีจ้านัตตี้ วันนี้นะครับนัตตี้มั่นใจแล้วก็โตขึ้นมากในที่นี้ไม่ใช่หน้าตานะจ๊ะหมายถึงฝีมือนะครับแล้วก็โชว์นี้เนี่ยเป็นโชว์ที่ดูนัตตี้เก่งที่สุดเลยตั้งแต่ดูมานะครับ ที่บอกว่าเก่งเพราะว่าเพลงนี้ยากจริงๆด้วยโน้ตแรกที่พุ่งเข้ามาเนี่ยนะครับมั่นใจทำได้ดีตรงโน้ตแล้วก็พลังเสียงดีมากเทคนิคดีขึ้นนะครับแม้จะมีเพี้ยนบ้างในบางโน้ตที่ยาวๆนะครับแต่ยอมรับจริงๆว่าเก่งขึ้นจริงๆนะครับ ไม่ตกใจเลยถ้าอาต้อยไม่แนะนำนะผมนึกว่าพี่ไมกี้ใช่ไหมครับผมนึกว่าพี่ไมค์พี่ลมพรนะครับตอนแรกขึ้นมา โชคดีครับผมน้องนาตี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนกันตรงไหนครับ เชียร์นัตตี้โหวต V5 ครับ